สวัสดีครับวันนี้เป็น ต้นนี้เป็นต้น ลำไยกิตันม่วงจัมโบ้นะครับ นี่ สั่งซื้อมาจากป่าพันแม่โจ้นะครับ ของจังหวัดสงขลา แตกโน้มกิ่งฮะโน้มกิ่งแล้วก็แตกกิ่งออกมาอีก2กิ่ง นะครับ นี่ครับสวยๆนี่อีกประมาณ2ปีฮะ ถึงจะได้ ชิม ผลกัน นะครับ ก็คงจะต้องอัปเดต ปลูกไว้หลายต้นฮะประมาณ10ต้น นะครับสั่งมาจากป่าพันแม่โจ้นะครับลำไยคิตันม่วงจัมโบ้ นะครับใบสวยเลยทีนี้ปลูกอยู่กลางแดด ไม่กลางร่มให้ นะฮะ ก็ให้เขาอยู่แดดเลยเขาจะได้ อยู่ได้เลยนะครับเราต้องไม่ต้องสแลนละมีทางมะพร้าว ให้นิดหน่อย เราก็ เดี๋ยวได้ชิมกันนะครับอีกประมาณ2ปี นะครับเดี๋ยวก็จะทำให้ดูเรื่อยๆนะครับเผื่อมีโอกาส ม่วงจัมโบ้ครับลูกใหญ่ เขาว่ารสชาติอร่อยลูกใหญ่นะครับ นี่ เราก็อัปเดต นะครับเป็นคลิปแรกนะครับสวัสดีครับ